สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับสุขุสุคนนะครับผมนะครับสวัสดีพี่ปายน้องสุขุสุคนเลยนะครับ ก็นะครับบ้านจอห์นเดียร์อุบลคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับหลังจากที่ห่างหายไปโดนเติบนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับบ้านจอห์นเดียร์อุบลนะครับก็จะพามาเบิ่งตัวนี้ละนะครับจอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี นะครับ อ่าจะเป็นรถทดสอบนะครับรถ ที่จะที่บ้านจอห์นเดียร์อุบลนะครับเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับได้ทดลองขับนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่บ้านหรือว่า อยู่ บริษัทนะครับอยู่ร้านของบ้านจอห์นเดียร์อุบลเองนะครับก็จะมีพื้นที่ให้ลองนี่จะเป็นแบบนี้ครับ พื้นที่นะครับ กะ กะ กว้างพอสมควรนะครับก็ได้ลองไถลองดันเบิงนะครับดินก็จะเป็นดินแข็งๆนะครับ เหนียวๆแน่นะครับถ้าเกิดว่า อ่าฝนบ่ตกมากก็แข็งโป๊กโหลดครับนะครับตัวนี้นะครับ กสิพามาลองครับเพื่อนนี่แหละครับ แนะนำวิธีการครับเริ่มต้นนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัว จอห์นเดียร์นะครับสามศูนย์สามหก อี นะครับหลายๆท่านสงสัยว่าเออมัน ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทบอหรือจังไดบอนะครับนะครับนี่ก็รถอ่าสภาพรถนะครับห้าปีครับ คันนี้นะครับ จอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี ครับ ข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็นข้างหน่อยครับตัวนี้นะครับ เป็นข้างหน้าหน่อยนะครับ บานี้ชุดใบมีดก็จะเป็นบาจอห์นเดียร์ใส่ใส่เป็นของ Green System นะครับตัวนี้นะครับ พานก็จะเป็นของ Green System เช่นกันนะครับเป็นพานนะครับ พานหกนะครับ ขนาดยี่สิบสองนิ้วนะครับหกจานนะครับ โค้งเหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับพานสมัยตะกี้ก็เป็นตัวนี้แหละ ที่บาจอห์นเดียร์นะครับขายไว้ขายนะครับ อ่าโค้งเหลี่ยมนะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับ อากาศดีครับมื้อนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มแดดแหน่จักหน่อยนะครับกะไปครับไปลองขับกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับการขึ้นรถไถนะครับ การขึ้นรถนะครับเราสังเกตเบื้องนะครับมันก็จะมีบันไดนะครับ ฝั่งเดียว นะครับถ้าเป็นรถรุ่นตั้งแต่ สามสิบหกแรงนะครับจนถึง เก้าสิบแรงนะครับจะมีบันไดขึ้นรถฝั่งเดียวนะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายของรถนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตามวิธีการก็คือเราต้องขึ้นฝั่งซ้ายของรถเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นฝั่งขวา นะครับ ก้าวขึ้นรถในฝั่งด้านขวานะครับ นะครับมันก็จะบ่เหมาะตรงใดนะครับ ถามว่าขึ้นได้บ่เราก็จะได้ปีนขึ้นนะครับอาจจะโหนพวงมาลัยขึ้นหรือว่า อาจจะจับช่วงนี้นะครับโหนขึ้นนะครับก้าวกระโดดขึ้น แต่ อย่างที่บอกครับบาจอห์นเดียร์บ่ค่อยแนะนำเพราะว่า มันก็จะ เกะกะ หนึ่งก็จะมีคันเกียร์ตัวนี้ สองก็จะมีชุด แป้นเบรกแป้นคลัตช์อ่าเป็น เป็นเบรกแป้นคันเร่งนะครับถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถในตอนที่ สตาร์ทอยู่นะครับก็จะเหยียบแน่นอนแหละครับโดนแท้ คันเร่งนะครับ ก็จะบ่เหมาะครับบางที่อาจจะไปถือ นี่ครับชุดใบมีดหรือว่าชุดผางชุดชุด ผานข้างหลังนะครับ ก็จะบ่เหมาะปานใดนะครับอันตรายครับนะครับ อ่านะครับขึ้นรถ ตอนแรกกันนี้เลยครับ <coughs> นะครับ พังซ้ายเฮ้านี่แหละนะครับผม นะครับ มือกระจับข้างนี้ครับขาซ้ายก้าวขึ้นไปครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ อ่านั่งครับนี่ครับ กับประมาณนี้เลยครับอันดับแรกก็นะครับเช็คก่อนนะครับก่อนสตาร์ทนะครับจอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์นะครับเซ็นเซอร์สตาร์ทจะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกนะครับจุดแรกจะเป็นนี่ครับ พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ขั้นเกียร์ พี ที โอ บ่ว่างเนี่ยนะครับจอห์นเดียร์จะสตาร์ทบ่ติดนะครับ นะครับจอห์นเดียร์จะสตาร์ทบ่ติดนะครับ จุดที่สองนะครับถ้าเป็นรถรถรถรุ่นก่อนนะครับ คานหนาหน่อยนะครับหรือว่า คานหนาใหญ่บางรุ่นนะครับคานหนาใหญ่บางรุ่นนะครับเกียร์นะครับเซ็นเซอร์เกียร์เซ็นเซอร์สตาร์ทจะอยู่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเกียร์ข้างพวงมาลัยนะครับหากเกิดว่าเกียร์บ่ว่างเนี่ยนะครับรถจะสตาร์ทบ่ติดเลยเอายกตัวอย่างสิ นี่ครับจะบ่ติดเลยครับผู้ลางคนสงสัยว่าเอ้ามันคือบ่ติด บ่แตบบ่เติบบ่หยังเลย เช็คแบตแล้วอ่าแบตกลัวแบตก็ดีนะครับแต่สตาร์ทบ่ติดเพราะว่านี่แหละครับเกียร์เซ็นเซอร์ตัวนี้มันบ่ว่างครับมันจะเป็น safety ของทางจอห์นเดียร์นะครับที่นี่เราเช็คเบิ่งแล้วสองจุดนี้นะครับ ว่างทั้งคู่นะครับถ้าเกิดว่าเขาว่างก็คือมันก็สิดังเสียงแบบนี้ครับฟังดีๆเด้อครับผม นี่ครับจะดังแต๊กนี่ นะครับเอาเอาไปไกลๆนี่ แน่ครับจะดังแบบนี้แล้วครับผม นะครับ หรือนะครับจอห์นเดียร์นะครับสามศูนย์สามหก อี นะครับคานหนาใหญ่นะครับ รุ่นอ่าหลังๆแน่นะครับเซ็นเซอร์จะมาอยู่เกียร์ตรงนี้นะครับจะย้ายจาก เกียร์ข้างพวงมาลัยนะครับมาอยู่ณจุดนี้นะครับมาอยู่ตัวเกียร์หลักนี่นะครับ ขั้นเกียร์บ่ว่างนะครับสมมติว่าผมใส่เกียร์ บี ไว้นะครับ กะจะหมุนสตาร์ทบ่ติดคือกันถ้าเป็นคานหนาใหญ่นะครับในบางรุ่น ส่วนมากมันจะเป็นรุ่นหลังจากหลังจากรุ่นหลังๆนี่แหละนะครับที่เซ็นเซอร์ใหญ่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต้องมาอยู่เกียร์ N นะครับอ่าที่นี่นะครับ ฉะนั้นนะครับคือรถมานะครับก็จะเช็คนะครับอันดับแรกนะครับเช็คก่อนเลยนะครับเกียร์ว่างบ่นะครับ เบรกนะครับนี่บาจอนเดียใส่ นะครับเอาเบรกมือไว้นะครับเข้าก็เหยียบน้อยหนึ่งเอาเบรกลงนะครับ เบรกนะครับ ตำแหน่งเกียร์อยู่ตำแหน่งว่างนะครับ นะครับ อ่าด้านด้านด้านนี้ก็จะเป็นตำแหน่งว่างนะครับ อ่านะครับ เกียร์ นี่ครับข้างพวงมาลัยนะครับ ตำแหน่งเองตำแหน่งตำแหน่ง N นะครับผม นะครับขวามือนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่ง N มันจะโยกได้จังซี่ได้ครับ โยกได้นะครับชุดใบมีดนะครับ ชุดใบมีดใบมีดอยู่นะครับด้านล่างนะครับ ว่างจูดินนะครับ พานนะครับพานนี่ดันมาข้างหน้าแสดงว่าพานนี่อยู่ด้านหลังแล้วนะครับอ่าเรามาลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาขับพาทัวร์น้อยๆนะครับ อ่าครับติดแล้วครับผมนะครับ ที่นี่นะครับ อ่านะครับก่อนที่เราจะใส่เกียร์นะครับก่อนที่เราจะใส่เกียร์เลยนะครับ นะครับเรายกใบมีดก่อนนะครับ ยกมีดดันขึ้นนะครับใบมีดดันดันดินนะครับ ยกพานขึ้นนะครับ นะครับขั้นรถไหลเข้ากับแตะเบรกนะจังหน่อยจังสีนะครับ นี่ครับ พานจะยกขึ้นแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับก่อนที่เขาจะใส่เกียร์เนาะต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับฝั่งนี้บาสจอห์นเดียร์อุบลใส่ใส่เป็นเกียร์ว่างไว้นะครับ แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ รถไถนะครับพยายามอย่าเร่งอย่า อย่าเลียคลัตช์ไว้นะครับ เขาใส่เกียร์แล้วเขาโทขาออกเลยนะครับเอาขาออกว่างออกจากแป้นคลัตช์นะครับ นะครับขั้นเลียคลัตช์ไว้มันก็บ่ค่อยดีครับคลัตช์มันจะใหม่นะครับ นะครับ นะครับเกียร์ตัวนี้อยู่ว่างนะครับเด้ออ่านะครับอ่าเข้ามาลองกันเลยนะครับตัวนี้บาสจอห์นเดียร์ใส่เกียร์ บี นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์สองนะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็จะเดินนะฮะนะครับ แต่คอยปล่อยคันเร่งก็ได้ครับสำหรับมือใหม่นะครับ บ่ต้องแตะคันเร่งก็ได้ครับ นะครับยกขาออกกันทีนะครับคันเร่งบ่แตะครับ รถก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆของเพื่อนเองนะครับ นะครับจะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราเร่งแห้ง รถมันก็ไปไว นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าขานะครับพยายามออกจาก คันเร่งเออออกจากคลัตช์นะครับ อ่านะครับปล่อยคันเร่งนะครับ กับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ มือซ้ายจับพวงมาลัยนะครับมือมือขวานะครับคุมหางคุมใบมีดนะครับเทคนิคง่ายๆเลยครับขับรถไถนะครับ สำหรับจอห์นเดียร์ สามศูนย์สามหก อี ครับเน้นคล่องตัวนะครับ เน้นการประหยัดน้ำมันนะครับคล่องตัวในแปลงนานะครับ อ่าครับไปเลาะเบิ่งนะครับ ไปเลาะไปลองกันเบิ่งเป็นจังไหนเนาะบาดนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเด้อครับกับบาสจอห์นเดียร์อุบลยินดีรับเทิร์นนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันตอนนี้กันนะครับจนฮอด สิ้นเดือนเมษายนนะครับบ่มีดอกเบี้ยนะครับผมนะครับ โปรนี้นะครับจะอยู่ฮอดสิ้นเดือนเมษาบ่มีดอกเบี้ยเด้อครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับตัดสินใจ อ่า จะใส่รถนะครับมีโปรแกรมมีโครงการจะซื้อรถไถอยู่สักคันหนึงนะครับบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับแนะนำโปรโมชั่นนะครับดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่มีดอกเบี้ยนะครับ บ่ต้องใส่คนค้ำเลยนะครับสำหรับซื้อสดครับแต่ว่าวางก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กับประมาณนี้นะครับ ก็จะไปเนี่ยแหละครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆไปนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วผู้ที่สนใจนะครับก็นะครับติดต่อได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้เลยครับ บาจอนเดียวบนนะครับศูนย์เก้าแปดนะครับ หนึ่งศูนย์แปดครับผมหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับ นะครับ add ไลน์ก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่บาจอนเดียนะครับ อ่า add ไลน์อยู่นี่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเทิร์นก็ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยครับบาจอนเดียวบนนะครับยินดีนะครับประเมินราคาให้แล้วครับให้ราคาสูงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งหลายนะครับสุขุสุขคนเนอร์ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บาจอนเดียวบนนะครับทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ ทั้งสองทางทาง YouTube นะครับบาจอนเดียวบนนะครับ ก็จะ มีสาระดีๆนะครับเนื้อหาดีๆก็จะเอามาสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะครับแนะนำให้เป็นการเรียนรู้นะครับ กับสำหรับคลิปนี้นะครับบาจอนเดียวบนนะครับก็ขอนะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับการติดตามนะครับ บาจอนเดียวบนนะครับสวัสดีครับผม